สวัสดีครับนี่ลุงดำจะพามาดูฝูงนกเอี้ยงที่บินผ่านหน้าจอนะครับ นะครับ บินมาเป็นร้อยๆตัวครับตรง เป็นพันๆตัวแล้วตอนนี้ลุงดำก็ถ่าย อยู่บนต้นไม้นี่ครับนี่ต้นไม้นี่ ก็ต้นสะเดาต้นนี้ ต้นไม้นี่ก็ต้นยูคาลิปตัสแต่ต้นใหญ่มากครับ เป็นฝูงๆเป็นร้อยๆตัวเลยครับ ถึงพันตัวแล้วมั้งวิ่งผ่านนี่ผ่านหน้ากล้องนี่ครับ เนี่ยเราเห็นนะ วิ่งผ่านนี่ครับฝูงนกเอี้ยงครับ นกเอี้ยงสีดำปีกขาวๆครับนู่นไปแล้วครับ นะครับตอนนี้ก็ บินมาเต็มเลยครับนี่นะครับ เสียงดังนะครับเสียงดังมากเลย ครับ อยู่บนยอดตรงนี้ก็ฝูงหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ยอดนี้ แล้วตอนนี้ มันต้องประมาณสัก50ตัวแล้ว100ตัว ถ้าอยู่ตรงนั้นฝูงใหญ่ครับมาฝูงใหญ่อยู่ตรงนี้ เสียงนกเอี้ยงครับมาจากไหนก็ไม่รู้ บินมาตอนนี้ก็เป็น เลนวิ่งผ่านนะครับ นะครับ บินผ่านเสียงดังนู่นมาแล้วครับ บินมาแล้วครับ นะครับกล้องผ่านมาแล้วนี่ ฝั่งนี้ครับ มาแล้วครับเต็มเลยครับ นะครับบินมาจับที่ต้นไม้ต้นนั้นแล้วครับ นี่ครับนี่บินมาแล้วนี่ นี่ครับเห็นบินมาแล้วนี่ นะครับ เสียงดังมากเลยครับตอนนี้ก็เป็นพันตัวแล้วครับที่ลุงดำนั่งอยู่นี่ บินมามันสงสัยอยู่เป็นสังคมนกเอี้ยงอ่ะ อยู่ต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวครับตอนนี้ นี่ก็มาแล้ว4 8 9ตัว10ตัวมาแล้ว ให้ดู มาแล้วนี่ มาแล้ว มาแล้ว นะครับบิน มาเยอะแยะเลยนู่น มาแล้วเต็มเลยครับ มาเป็นเต็มเลยครับนี่ นะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว บินมาแล้วบินมาจากต้นไม้ใหญ่ฝั่งนี้ เต็มเลยครับ พวกที่ไล่นกจับนกก็ดูพวกนี้จะมีนกเยอะแยะเลยครับอยู่ฝั่งนี้เต็มเลยครับ นะ นกเต็มเลยครับ บินมาว้าวมาแรงนะครับ นะครับแรงมากบินมาเต็มเลยครับ บินมาแล้วครับตอนบินไปแล้ว บินเป็นฝูงๆเลยครับไปแล้ว ลุงดำยืนอยู่นี่ไม่ตกพันกว่าตัวแล้วครับตอนนี้ นะครับนกเยอะบินมาแล้ว นกบินเต็มเลย ท้องฟ้า บินเป็นสายๆบินมาแล้ว นะครับ ดูต้นไม้นี่ต้นเดียวครับ เป็นพันๆตัวแล้วครับ เสียงกระหึ่มเลยครับ ต้นไม้ต้นนี้ครับน่าจะเป็นต้นยูคายักษ์นะ สองต้นนี้ยูคายักษ์อีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้สองต้นนี้ เนี่ยสองต้นนี้ นกอยู่เต็มเลยครับสองต้นนี้ นะครับบินตัวนี้บ้างต้นนั้นบ้าง นะครับเสียงดังมาถึงนี่ครับขนาดอยู่ฝั่งคลองฝั่งนู้นนะครับ ตอนแรกลุงดำไม่ได้ถ่าย พอมาถ่ายตอนหลังๆเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่านกเอี้ยงจะมาจากไหน หากินที่ไหนที่ไหนก็มาสองต้นนี้ละมั้ง นะ แปลกจริงๆเลย มือก็สั่นขอโทษนะครับ มือไม่ค่อยนิ่งแก่แล้วก็อย่างนี้ มาแล้วครับ มาที20 ตัว 30 ตัวเข้ามานอน นะครับ ที่คนเขาบอกมายิงนกกลางคืนยิงส่องนกกลางคืนเต็มตรงเนี้ย นี่ครับที่เขาบอกว่ามายิงนกกลางคืนส่องนกก็ยิงได้ทีละ20 30 ตัวก็แบบนี้ครับ มันเป็นนกบางคนก็ใช้ไม้กาว ไม้ทากาวกาวพวกนี้จะใช้กาวที่ ทำเบาะรถนะ เบาะรถมอเตอร์ไซค์หรือเบาะรถใหญ่อะ นี่ พอติดที่ไม้งามเสร็จแล้ว แล้วก็เดขึ้นไป หาตัวนกพอนกก็พีปีกปั๊บก็ติดเลยครับกาวพวกนี้ นี่ยังเสียงดังมาหาถึงลุงดำขนาดอยู่ฝั่งคลองฝั่งนี้ ไปถึงฝั่งคลองฝั่งนู้นนะ นี่ประมาณ 6:30ครับตอนนี้ยังไม่ถึง1 ทุ่มครับ 6:30แต่นกเสียงดังมากครับมาเป็น ตอนนี้ลุงดำดู ฝั่งนู้นก็เข้ามาฝั่งนี้ก็เข้ามาสองต้นเนี้ย ลุงดำชี้ว่า ฝูงนี้ ตกแล้วเป็นพันๆตัวครับ มันจะนอนอยู่ต้นไม้ต้นนี้ต้นสะเดานี่ นี่ต้นสะเดา แล้วก็ต้นนี่เขาเรียกต้นแจงต้นนี้ต้นแจง แล้วนี้ก็ต้นสะเดานี่ต้นนี้ต้นสะเดาแล้วก็ต้น ยูคาลิปตัส ก็ยูคาลิปตัสเนี่ยประมาณ บินมาแล้วครับนี่ บินมาแล้ว บินมาแล้วครับตอนนี้ บินมาเต็มฝูงครับตอนนี้ นะครับบินมาเสียงก็ดังครับตอนนี้ ไม่น่าเชื่อนกจะเยอะขนาดนี้ครับ นะเต็มเลยครับ ตอนนี้ลุงดำอาจจะมาช้าไปหน่อย มันเข้ารังไปเก็บหมดแล้ว แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ